ตอนนี้ผมอยู่ในอเมริกานะครับ เป็นอีกหนึ่งประเทศเนี่ยที่น่าสนใจนะครับสำหรับ การชวนกันมา ฟาร์มหาเงินนะครับ เพราะว่า แต่ละงานเนี่ยเห็นไหมฮะ เงินค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็กิโลเมตรเนี่ย ก็ยังอยู่ที่หลักพันนะครับ บางงานเนี่ยขึ้นเกิน 20,000 เลยนะในกิโลเมตร อาจจะแค่ 1,000 2,000 เองนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ ใครที่ VP นะครับ 30 หรือว่าเกิน 30 เนี่ย ถ้าอยาก เปิดประเทศนะครับ สักประเทศหนึ่งเพื่อ หาเงินนะครับ อยากขับชิลๆเนี่ย ชวนเพื่อนมาขับเนี่ย หรือว่า ชวนแก๊งนะครับ เดอะแก๊งของเราเนี่ย กลุ่มของเรามาขับก็ อเมริกานะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจเนาะ เดี๋ยวผมจะหา สักงานหนึ่งนะครับ ดูว่าเราจะเจอ 20,000 อัพไหมนะครับ เห็นไหม มี 18,000 นะครับ แต่ว่า บอทอาจจะ แย่งเราประมูลนะครับ ราคามันก็ลดไปเรื่อยๆเนาะ 4,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูไปเรื่อยๆก่อน เหลือ 16,000 นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะ 4,000 กว่ากิโลนะครับ ถ้าเรา เล่นหลายคนเนี่ย แต่ถ้าวิ่งคนเดียวเนี่ยอาจจะเหงาๆหน่อยนะครับ ยังไงก็ ชวนนะครับ ชวนกันมา วิ่งดูเนาะ สัก 4-5 คนนะครับกำลังดี แต่ก็ต้องเป็น VP 30 ขึ้นไปนะครับ ค่าเปิดประเทศอยู่ที่ 95,000 นะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้แหละนะครับ 4,000 กว่ากิโลไป โอเคครับ ไป 4,000 นะครับ 200 กิโล
Turn left.
วิ่งคนเดียวนะครับ เมื่อกี้ตรงหน้างานนะครับ ผมลืมพูดไปนะ มันมีกิโลเมตรน้อยๆด้วยนะครับ แค่ไม่กี่ร้อยโลเนี่ย แต่ราคานะครับ 17,000 18,000 ก็มีนะ 20,000 อัพก็มีนะครับ ยังไงก็ รอดูตอนประมูลนะครับ มันไม่ได้มีแค่ 1,000 กิโลขึ้นนะครับ แต่ว่ามันมี 100 กิโลขึ้นด้วย ทางก็จะเป็น 6 เลนนะครับ ถือว่าเอามาทดสอบรถ ของเราได้เลยนะ เพราะว่ามันก็ ขับได้ยาวๆนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น 2 เลนแล้วนะครับ ผมว่าถ้าวิ่งยาวๆแบบนี้ แล้วก็มีระบบไมค์นะครับ มีเพื่อนเล่นหลายคนเนี่ย น่าจะสนุกนะ ตอนนี้นะครับเราน่าจะ ใกล้ๆกับครึ่งทางแล้วนะ แต่ว่า น้ำมันของผมนะครับยังไม่ถึงครึ่งถังนะ แล้วก็ ข้างๆเนี่ยมี โรงซ่อมด้วย คิดว่า 4,000 กิโลนะครับ คันนี้น่าจะเหลือๆเลยนะสำหรับน้ำมันนะครับ ส่วนอาหารกับ ความง่วงนอนเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะครับว่า มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็อีก 2,000 นิดๆนะครับ สำหรับกิโล ก็ถือว่าวิ่งได้เพลินๆชิวๆดีนะ เพียงแต่ว่ามันเงียบเกินไปนะครับสำหรับการวิ่งคนเดียวเนี่ย ผมสังเกตเลขไมล์มาสักแป๊บหนึ่งละ ยังไม่ขึ้น 125 นะครับ นะไม่ขึ้นจริงๆนะ น้ำหนักของพ่วงนะครับ ของที่เราขนเนี่ยจะมีผลต่อ ความเร็วของรถด้วยนะ เมื่อกี้มีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับ ตอนผมเข้าโค้งเมื่อกี้ บีบแตรตอบ ก็ ตอนนี้นะครับ เหลืออีก100 กว่าโลนะ น้ำมันผมยังครึ่งถังนะครับ ความอิ่มความหิวเนี่ยอยู่ที่ 45% นะครับ ความง่วง 70% แต่ว่า ผมเนี่ยเริ่มง่วงนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยมันดึกแล้วนะ ตอนที่ผมอัดคลิปนะครับ น่าจะ กี่โมงแล้วเนี่ย ดึกแล้วนะฮะ
Turn left. Turn left.
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ ผมไปติด อะไรหรือเปล่า เมื่อกี้ผมลัดตรงวงเวียนนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะ แค่ขึ้นเหมือนขึ้นฟุตบาทมากกว่า เดี๋ยวดีเกมรีเซ็ตนะครับ ให้มาเริ่มจุดใหม่ ผมไม่อ้อมแล้วล่ะ ตรงๆไปเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ผมติดอะไรก็ไม่รู้ เหมือนติดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูงานกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ และใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ผมใช้เวลาไป 16 นาทีนะครับ ใช้น้ำมันไป 266 ลิตร ระยะทาง 4,205 กิโลเมตรนะครับ ใครที่เล่นกันเป็นกลุ่มนะครับ สามารถลองมาเปิดอเมริกาแล้วก็ชวนกันวิ่งดูนะครับ กิโลเมตรเนี่ยก็ถือว่าเนี่ยฮะ ก็เริ่มจากระดับไม่กี่สิบนะครับ 89 โลเห็นไหมฮะ ไปจนถึงน่าจะประมาณหมื่นกว่าโลแหละ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าไกลมากนะครับ ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงด้วยนะ ก็ถือว่าขับเพลินๆดีนะ เส้นทางมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรแบบนั้นนะครับ ก็จะเป็นถนนพวก 6 เลนนะครับ 4 เลน 2 เลนปกติ ไม่ต้องโค้งเยอะนะครับ วิ่งกันชิลๆ สบายๆ เพลินๆ นะครับ โอเคครับ ใครที่เลเวล VP นะครับ 30 หรือว่าเกิน 30 แล้วเนี่ย กำลังมองหานะครับ ประเทศเอาไว้วิ่งกับเพื่อนนะครับ หรือว่าใครจะมาวิ่งคนเดียวก็ได้นะ แล้วก็ราคาเนี่ยเงินค่อนข้างสูงนะครับ อเมริกานะครับ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ